ก็มาเปิดคำลาดินะคะ Please open the subtitle. ทำไมครอบครัวถึงไม่ถึงล่ะ ครอบครัวมีไหมอ๋อ อ๋อใช่แล้ว ฉันควรทำความแก้แค้น อารุณไม่อ่ะในร้านเลย โอเคก็แบบ หึ สองนาทีต่อมา แล้วทำไมเธออ่านทำไม